ครับสวัสดีครับ อยู่กับป่ากับเขาเหมือนเดิมแล้วพี่น้อง วันนี้ก็มา เฝ้าระวังจิตอาสาเฝ้าระวังช้างป่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ กลุ่มแม่สร้อยนะครับกลุ่มแม่สร้อย มีด้วยกันห้าเชือกนะครับ เห็นว่าอยู่จุดนี้แล้วครับ เห็นว่าอยู่จุดนี้แล้ว อยู่ในป่าปาล์มนี่แล้วครับ ครับอยู่นี่ครับ อยู่ด้านนี้ครับอยู่กลุ่มช้างอยู่ด้านนี้พิกัด ว่าอยู่ฟากป่าปาล์มมุม สวนยางนี่ครับ สวนยางอยู่ฟากคลองนะครับ แต่ผมมาคนเดียวผมไม่กล้าเข้าไปแล้วนะครับ รอดูสถานการณ์ก่อนครับ ครับยังเงียบอยู่ครับ แต่ ลุงเขาบอกว่าอยู่พิกัดนี้เหรอครับ กลุ่มแม่สร้อย มีด้วยกันห้าเชือกครับ แม่สร้อยแม่สวย ไอ้ไข่ แล้ว อีกสองเชือก พ่อกวม และอีกตัวหนึ่งจำชื่อไม่ได้ครับ